จุดเด่นของผมเนี่ยก็คือปลาหมึกเนี่ยสดมากไปเลือกเองทุกวันตอนเช้าครับปลาหมึกกระดองเนี่ยมาจากระยองถ้าเกิดคนชอบกินออกหวานนิดนึงก็น้ำจิ้มหวานตัวนี้หยอดลงไปในเผ็ดจะทำให้รสชาติน้ำจิ้มเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้น สวัสดีครับผมท็อปครับเจ้าของร้านเจริญกุ้งหมึกย่างครับผม เจริญกุ้งคือตอนแรกที่ผมคิดชื่อร้านนะครับมันอยู่เจริญกรุงก็อยากตั้งชื่อมันจำง่ายๆแรกเริ่มเนี่ยจะคือจะเอากุ้งมาลงขายด้วยก็เลยให้เป็นเจริญกุ้งแล้วกันง่ายๆดีอย่างเงี้ยครับ คือเริ่มจากความชอบกินปลาหมึกย่างก่อนครับกินข้างทางแล้วรู้สึกว่าไม่ยังไม่ถูกใจรสชาติก็เลยลองมาทำเองที่บ้านดูที่บ้านชอบเพื่อนชอบก็ยุให้ลองขายดูส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีชอบแบบอย่าแห้งมากบางคนก็ชอบทานแบบว่าแห้งมากๆก็จะถามลูกค้าทุกครั้งว่าเอาแห้งไหม ปลาหมึกที่ร้านเนี่ยครับจะเริ่มตั้งแต่ตัวไซส์สองร้อยบาทจนถึงสามร้อยบาทครับอันนี้คือหนวดปลาหมึกกระดองจัมโบ้ครับนะฮะอันนี้จะไม้ละแปดสิบบาทปลาหมึกสายแปดสิบบาทแล้วก็ไข่ปลาหมึกกระดองจัมโบ้ครับแปดสิบบาทลูกชิ้นเนื้อไม้ยี่สิบบาทลูกชิ้นหมูสิบห้าบาท จุดเด่นของผมเนี่ยก็คือปลาหมึกเนี่ยสดมากไปเลือกเองทุกวันตอนเช้าครับปลาหมึกกระดองเนี่ยมาจากระยองตัวปิ้งเราก็ไม่ใช้เตาแก๊สใช้เตาถ่านมันก็จะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ
แล้วก่อนที่เปิ้ลเห็นอ่ะมันจะมีน้ำสีเหลืองๆที่ก่อนจะ
เป็นซีอิ๊วที่ผมปรุงขึ้นมาเองเคลือบตัวปลาหมึกให้สีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมของซีอิ๊วหน่อยๆครับ
อ่าน้ำจิ้มที่ร้านมีอะไรบ้างคะ
น้ำจิ้มที่ร้านมีสองแบบนะครับน้ำจิ้มเผ็ดกับหวานจิ้มเผ็ดเนี่ยจะใช้พริกจินดาซึ่งจะมีความเผ็ดเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีกลิ่นหอมของพริกกับกระเทียมไทยครับน้ำจิ้มหวานเด็ดไม่แพ้กันสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็คือจะมีกลิ่นหอมของน้ำตาลมะพร้าวครับที่ผมเป็นคนเคี่ยวเองสามารถผสมกันได้ครับถ้าเกิดคนชอบกินออกหวานนิดนึงก็น้ำจิ้มหวานตรงนี้หยอดลงไปในเผ็ดจะทำให้รสชาติน้ำจิ้มเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้น ใครที่อยากมาลองทานนะครับมีสาขาที่เจริญกรุงก็คือตรงข้ามกับเอเชียทีคนะครับตรงชิงช้าสวรรค์อยู่ข้างร้านเบียร์คราฟครับก็จะมีที่สาขาลาดพร้าวสามสิบเอ็ดแล้วก็ซอยนวลจันทร์ครับเบอร์โทรร้านครับศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด ห้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ดครับร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสามครับปิดสี่ทุ่มครับสามารถสั่งผ่านโรบินฮูด ไลน์แมน แกร็บได้นะครับสามารถเข้าไปติดตามเพจเราได้ที่แอดเจริญกุ้งหมึกย่างนะครับมีทาง Facebook แล้วก็ Instagram ครับ